เออนั่งที่รอ
สวัสดีค่ะ
เออนะ
พอดีหนูจะมาเล่าถึงการที่จะได้มาวัดนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
วัดป่าเทศรังสีมหานิโย
วัด ค่ะ คือหนูแฟนหนูได้เปิดเปิดเฟซเล่นเฟซปกติอะค่ะ แล้วได้มาเลื่อนมาเจอทางเพจของวัดพระอาจารย์ และความมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้ามากราบมาสักการะพระอาจารย์ ก็เลยอธิษฐานค่ะ พวกหนูได้เปิดร้านเลี่ยมพระอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องพระประแดงอาเขต
ชื่อร้านเลยลูก
ชื่อร้านเลี่ยมพระเจ้าโอค่ะ คือช่วงตั้งแต่โควิดมาร้านพวกหนูคือเงียบมาก บางวันแทบจะไม่มีงานเลย แล้วอยู่ๆแฟนก็ได้เห็นเพจของพระอาจารย์ ก็เลยขออธิษฐานกับรูปของพระอาจารย์ว่า ขอให้มีค่าน้ำมันได้มากราบไหว้ได้มาทำบุญร่วมกับพระอาจารย์ แล้วตั้งแต่วันนั้นมาที่ร้านหนูงานเข้าอย่างเยอะมากค่ะ มีทั้งงานชุดที่ลูกค้ามาเลี่ยมเพื่อส่งไปเมืองนอก แล้วก็มีลูกค้ารายย่อยคือมาทุกวันจนพวกหนูทำไม่ทันค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าศรัทธาพระอาจารย์อยากมากราบไหว้ และวันนี้ก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้และร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ที่วัดแล้วค่ะ ก็ฝากขอให้เพื่อนๆที่เห็นเพจนี้หรือคลิปนี้ มีโอกาสมาก็มาแวะกราบไหว้พระอาจารย์และมาร่วมทำบุญกันได้นะคะ
เดี๋ยวท่านทั้งหลายที่มาวัดหลวงพ่อเนี่ย บางครั้งก็จะมองว่าหลวงพ่อเก่งอัดไว้ก่อน ถือไว้นั่น
อ่าถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อน ไม่เดี๋ยวถือไว้นั่น แต่บางครั้งก็จะเข้าใจว่าหลวงพ่อเก่ง ที่หลวงพ่อเก่งพระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวาง จะมีลาภยศสรรเสริญก็ให้วาง แล้วอย่าเป็นคนมักมากอยากได้ของเขา ถ้าจิตยังมากมากอยากได้ของเขามันจะเป็นอกุศล จิตจะเป็นคนละโลภ เมื่อมีความโลภย่อมมีโกรธมีหลงมีพยาบาท มีการฉันทะเพลิดเพลินในอารมณ์พอใจในสิ่งนั้นๆทำให้เกิดวิบากกรรม เพราะฉะนั้นหลวงพ่อไม่มีอะไรดีเท่ากับญาติโยม ไม่มีอะไรเก่งเท่ากับญาติโยมเพราะหลวงพ่อบวชแล้วนาก็ทำไม่เป็นงานก็ทำไม่ได้ แถมเช้ามาต้องอุ้มบาตรไปขอทานอีก ก็ต้องขอจากญาติโยมเพราะฉะนั้นบุญที่โยมก่อไว้สร้างไว้เมื่อถึงวาระ บุญก็กลับมาอุปถัมภ์ค้ำชูให้โยมทั้งหลายนั้น ได้เสวยผลบุญของโยมที่ได้สะสมกันไว้ แต่เมื่อได้เห็นอุบายครูบาอาจารย์ใน เพจที่เขาโฆษณาหรือว่านำไปเผยแผ่ เป็นทางสายกลางที่หลวงพ่อบอกว่ารู้แล้ววาง ทำจิตใจให้ว่าง ได้ยินได้รู้ได้เห็นแล้วปล่อยวางจิตใจจะว่างว่างจากอกุศลทั้งหลาย จิตใจมันก็จะเบิกบานเมื่อเราละสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นที่เป็นอัตตาทิฏฐิมานะ ทำให้เรามีทุกข์เพราะความเห็นผิดเรียกอวิชชา บัดนี้ท่านทั้งหลายมีสติกลับมาต้องพุทโธพุทโธจิตก็ละโมโห จิตก็ละความโกรธละความโลภความหลงลงไปในขณะหนึ่งก็ตาม กุศลเกิดขึ้นอกุศลดับไปนั่นแหละความมั่งคั่งความร่ำรวยความเป็นเศรษฐี ความที่โยมอยากได้ความสุขก็เกิดขึ้นฉันใดฉับพลัน แม้แต่กรรมมาปิดกั้นปิดบัง มาเนิ่นนานหลายปีตั้งแต่ก่อนโควิดจนโควิดหมดไปก็ยังปิดกั้นเพราะวิบากกรรม พอได้ดูเพจหลวงพ่อได้ฟังธรรมะได้สติ สติก็เลยกลับมาพอกลับมาต้องพุทโธทำจิต ปล่อยวางในอย่างที่ได้ยินได้ฟังใน ยูทูบ นั่นน่ะ พอสติระลึกได้เนี่ยเป็นคนระลึกชอบพอระลึกชอบก็ปลดเปลื้องเรื่องทุกข์ละความโลภโกรธหลงขณะหนึ่ง จึงมาใส่ใจแต่ทำพุทโธพุทโธไว้ จิตก็เลยเบิกบานตื่นรู้เพราะบุญมันเกิด บารมีมันเกิดธรรมมันเกิดด้วยธรรมคุ้มครองจิต สติระลึกชอบขึ้นมา อันใดที่ขอพรมาแล้วก็ได้พรดั่งใจได้ในสิ่งที่ปรารถนาแปลว่าโยมเก่งกว่าหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อนะเพราะหลวงพ่อก็ยังท่องพุทโธอยู่วัด เนี่ยก็ไปขอข้าวเขากินทุกเช้าทุกเย็น แต่สิ่งที่โยมได้ลอยมาทางนภาอากาศเห็นไหม เนี่ยแปลว่าลาภของโยมเยอะกว่าหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อพยายามทำเพราะหลวงพ่อเห็นแล้วว่าคนที่ทำแล้วเกิดประโยชน์เช่นพระพุทธเจ้าท่านอานาปานสติ กำหนดลมหายใจตรัสรู้สัมโพธิญาณหลวงปู่มั่นท่านต้องพุทโธพุทโธได้เป็นพระสงฆ์สาวกเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำแล้วย่อมเกิดบารมีเหมือนครูบาอาจารย์ท่านทำสำเร็จ เราก็เพียรตามตามบัดนี้ทั้ง ครอบครัวเธอได้สำเร็จแล้วในการทำก็อนุญาตให้นำอุบายธรรมที่เราสำเร็จแล้วนี่แหละ ไปบอกกล่าวเพื่อนๆลองทำดูสิ ไม่ได้ลงทุนเยอะเลยเพียงตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าพุทเนี่ยสติไปจับตรงนี้ตั้งจมูกเนี่ย หายใจออกโทก็อยู่ตรงนี้ เมื่อพุทโธหายจางคลายกับมีลมหายใจรู้เข้าออกเนี่ยเดี๋ยวจิตมันจะซาบซ่านเกิดปีติสุขเอกัคคตาสว่างไสวใจเป็นธรรมใจเป็นทานใจว่างจาก ความโลภความโกรธก็หลงลงไปแม้เพียงน้อยนี้ก็เกิดลาภใหญ่ พระพุทธองค์ว่าใครอยากรวยให้รักษาศีล ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีมีความมั่นคงตลอดไปทุกชาติให้ทำสมาธินั้นหลวงพ่อก็มีอุบายให้คนมีทุกข์ ลำบากจากการงานตากตำจากกรรมชั่วกรรมดีที่ติดตามมากระวนกระวายใจหลวงพ่อให้สวดมนต์สามชั่วโมง นุ่งขาวขาวสมาทานสิบแปดบางคนก็อยู่กลางคืน พ้นราตรีของอุโบสถศีล เราฟังธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมบ้าง แล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรตัวเองทุกชาติถึงปัจจุบัน มันเลยเกิดอัศจรรย์บุญ ถ้าเราเชื่อพระเจ้าว่ารักษาศีลเพียงน้อยนิดน้อยนิดโบราณก็ว่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ก็เป็นผลดีเพราะฉะนั้นเราอยู่ว่างๆลมหายใจแล้วก็มีอยู่แล้วทุกคน ตั้งสติขายของไปด้วยนั่งภาวนาไปด้วยขณะนั้น เอาสติอยู่กับลมหายใจนี่ได้ปฏิบัติระหว่างทำงาน ได้ปฏิบัติอยู่ระหว่างค้าขายได้ปฏิบัติอยู่ระหว่างดูหนังดูทีวี พระพุทธองค์ทรงแนะนำเราว่า ยืนเดินนอนนั่งรับประทานดื่มทำพูดคิดมีสติตามรู้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เหยียดคู่ <coughs> เลี้ยวหน้าแลหลัง นั่งอุจจาระปัสสาวะ ให้มีสติตามรู้กำหนดลงที่จิตที่ใจรู้สภาวะที่เกิดทุกข์ก็ดีสุขก็ดี พอใจก็ดีไม่พอใจก็ดี ให้รู้เพียงเท่านี้แล้วก็ปล่อยวางอย่าไปส่งจิตเข้าไปปรุงอย่าส่งจิตเข้าไปแต่งอย่าส่งจิตเข้าไปอยากรู้ ถ้าไม่อยากรู้มันดับทุกข์ถ้าอยากรู้เป็นอุปทานเป็นตัณหาสร้างภพ สร้างอารมณ์ใหม่ขึ้นมาก็จะทำให้ฟุ้งซ่านนิวรณ์ตัวนี้ก็ครอบงำจิตต่อไปก็หดหู่ท้อแท้ ไม่สามารถจะแก้ไขชีวิตให้ดีขึ้นได้มีวิธีแก้ไขอย่างง่ายๆไม่ต้องลงทุนเยอะ ทำด้วยตนเองแต่ถ้าไม่เข้าใจก็แวะมาหาหลวงพ่อที่วัดป่าเทศรังสีมหาวิโรคลองสิบห้า จังหวัดนครนายกหลวง Phra Jamrus Paphassaro ที่เขาลงไว้เนี่ยมาตามนั้นแหละมาสอบอารมณ์ มาสอบอารมณ์ ถ้าดีก็จะเสริมให้ยังไม่ดีก็จะแก้ให้แล้วกลับไปทำที่บ้านต่อ ถ้าคิดถึงหลวงพ่อเมื่อไหร่ก็พาครอบพาครัวมาเข้าวัด เนี่ยมารักษาศีลสักสองสามชั่วโมงละ เดี๋ยวแผ่เมตตานั่งสมาธิแล้วก็กลับบ้านไปทำงาน เนี่ยคนจะร่ำจะรวยต้องมีสติมีสมาธิแล้วเกิดปัญญา และจะรับผิดชอบตัวเองได้ถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา มีทรัพย์ร้อยล้านพันล้านก็ไม่สามารถจะดูแลทรัพย์ได้ ชั้นใดวันนี้ขอมุทนาบุญให้ลูกหลานที่มา จงสำเร็จ ผลบุญที่ปรารถนาสิ่งใดที่เกิดเกิดเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นหลานกันมาเป็นญาติพี่น้องก็มาหลายชาติได้มาพบกันแล้วหลวงพ่อก็ขอมุทนาบุญให้ท่าน จงประสบโชคประสบชัยประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่านยิ่งขึ้นไปให้ได้มีออเดอร์เยอะๆนะได้หลายหลายล้านต่อปีหรือวันละหลายหมื่นหลายแสนต่อวันก็อยู่ที่บุญก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญได้มาฟังธรรมได้สร้างจิตศรัทธาธรรมมาแต่เก่าก่อน หากมีกรรมมาใดก็ขออโหสิกรรมให้หลวงพ่อด้วยหลวงพ่อขออโหสิกรรมให้ลูกหลานทุกคน อย่าได้มีกรรมอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันจงมีแต่ความผาสุกความเจริญเมตตาซึ่งกันและกันให้ได้รับความผาสุกตลอดไป ชั่วนิรันดร์กาลเทอญเจริญพรสาธุ
มนุสสาเวสุสุทัสสีนังเทวา
ตรังธัมม ปวาติตังอาปฏิวาติยังสมณเนนะ